แล้วจะทำไงให้อยู่ได้ยาวนาน หนึ่งต้องเข้าใจธุรกิจ ธรรมชาติก่อนเนาะ มันผมเคยได้สอนในเรื่องของ S curve จำได้ไหม S curve เนาะที่ว่าผมทำเป็น10 ปี 10 ปีมันจะเจอหนหนึ่ง ธุรกิจมันจะเป็น S curve ไม่ว่าธุรกิจไหนๆก็แล้วแต่จะมีการ เริ่มต้นจะมีการ สร้างตัวก่อน สร้างเสร็จแล้วจะมีการเติบโตเสร็จเติบโตเสร็จจะมีการพักตัวในระยะ10 ปีนะ จะมีช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจโลกมันจะเข้ามาเป็นทีละช่วงทีละช่วง นะที่ผมย้อนหลังไป50 ปีมันเกิด3หนแล้วนะวันนี้ปีหนที่3ก็คือปี62นี่แหละ นะต่อไปปีถัดไปอีก10 ปีนับจากปี62ไปก็น่าจะเป็นปี72มันจะมีการพักตัวช่วงนี้ การสร้างตัวมันเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ปี62 63 64เป็นช่วงที่เป็นการถดถอยของเศรษฐกิจช่วงระหว่างมีการถดถอยเศรษฐกิจเนี่ยคือการ พักตัวและสร้างตัวของตัวมันเองด้วยสร้างสะสมโมเมนตัมเพื่อจะเติบโตในปีหน้าเพราะฉะนั้นปีนี้ ถ้าใครจะสร้างตัวตนต้องรีบสร้างตอนนี้ถ้ารอโอกาสสร้างปีหน้าถือว่าช้าไปเพราะว่า จะมีการแข่งขันแย่งลูกตาแย่งลูกตากันถ้าใครสามารถที่แย่งลูกตาได้เร็วขึ้นนั่นแหละได้มากขึ้นท่านก็จะครอบครอง ในตัวผู้คนได้มาก จริงไม่จริงนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาไอรี่ก็ทักทายครับพี่ออนก็สวัสดีครับพี่ออนครับสวัสดีครับ เห็นมีทางโค้ชบุตรมาด้วยนะฮะสวัสดีครับ นี่ครับ ช่วงนี้ อันนี้คือธรรมชาติ ต้องเข้าใจนี้ก่อนมันไม่มีอะไรที่มันเติบโตไปตลอดหรอกมันจะมีการพักตัวจะมีการสร้างจะมีการเติบโตเนาะแต่ช่วงนี้เป็นการเติบโตมันมีการสะสมมูลตั้มมาระยะหนึ่ง 4-5 ปีนี้ช่วงที่มีการถดถอยนั่นแหละนะเพราะฉะนั้น เราอยู่ในช่วงจังหวะไหน คือช่วงที่จังหวะการสร้างตัวตน เพราะนั้นเราต้องสร้างให้จบภายในปีนี้ถ้าใครไม่รีบสร้างรีบสร้างจบปีนี้นะเดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเนาะจะว่าทำไม เพราะเดี๋ยวนี้ TikTok มาแล้วอัลกอริทึมมาแล้วตอนนี้ เห็นว่า ในเรื่องของการสร้างตัวตนตอนนี้หมายความว่า สายความรู้เมื่อก่อนทำได้3 นาทีเดี๋ยวก็ได้10 นาทีแล้วใช่ไหมฮะต่อไปก็จะเป็น1 ชั่วโมง คือจะเป็นโอกาสที่ทาง TikTok เขาจะสร้างในเรื่องของช่องต่างๆเนี่ยให้มีความรู้เข้ามามากขึ้นนะฮะสองก็จะมีปรับหลายอย่างเลยนะคือ TikTok ต้องการว่า สามารถแข่งขัน ในแพลตฟอร์มอื่นได้เพื่อจะดึงลูกค้ากลับมาเหมือนเดิมเนาะในเรื่องต่างๆท่านต้องติดตามข่าวพวกนี้ด้วยนะฮะเพราะงั้นเราปรับตัวไม่ทันเพราะ TikTok จะให้เนื้อหาในเรื่องของการให้ความรู้ ให้แต่ละท่านนะไปสร้างความรู้ให้มากที่สุดเข้าใจมากได้นะฮะเป็นเขาเรียกเป็นเทรนเนาะเป็นยุคเป็นเทรนเป็น timing ในปีนี้เป็นปีสุดท้ายทำได้ทำเลยเนาะนะอ้าวที่นี้มาดูข้อที่1นะ ธุรกิจ ออนไลน์หรือธุรกิจทั่วไปที่สำคัญคือ เข้ามา อย่างน้อยก็ต้องมี2จริงไม่จริงเนาะให้เข้ามาเดี่ยวๆได้ไหมนะ จะมาเปิด มาอยู่หน้ากล้อง มาเขาเรียกอะไรมาสร้างตัวตนอ่ะด้วยตัวคนเดียวได้ไหม ถามว่าได้ไหมครับ มีใครมั้งมีสร้างตัวตนด้วยมาเดี่ยวๆคนเดียวมีไหมในห้องมีใครไหมพิมพ์เลขหนึ่งนะมีไหมฮะ ท่านไหนมีไหมครับ ท่านไหนที่มาสร้างตัวตนแล้วมีโค้ชครูบาอาจารย์ด้วยพิมพ์เลขหนึ่งนะครับมีไหมครับท่านที่อยู่ในห้องพิมพ์มาแล้วที่มาสร้างตัวตน มาในธุรกิจออนไลน์นี้มีโค้ชครูบาอาจารย์ด้วยพิมพ์เลขหนึ่งมาครับ คุณปุ๊กก็ให้หัวใจ393หัวใจฮะยินดีมากครับคุณปุ๊ฮะคุณปุ๊กก็ทักทายพี่ออนเนาะสวัสดีครับ อาจารย์ไลลี่ก็กดเลขหนึ่งนะ เห็นไหมฮะ เยี่ยมมากเลยอาจารย์ไลลี่ การมาสร้างตัวตนหรือมาสร้าง personal branding ใน การมาอยู่หน้ากล้องคุณปุ๊กก็พิมพ์เลขหนึ่งด้วย ทีมสำคัญ ตั้งแต่สองเขาเรียกทีมละ มานี่ต้องมีโค้ชครูบาอาจารย์มาเดี่ยวๆมาสร้างตัวตน ยากผมบอกว่ายากจริงๆแม้แต่สองก็ยังยากเลยนะ มานี่ปั๊บท่านต้องรีบเร่ง ในการสร้างตัวตนคือต้องหนึ่งต้องมีผู้ติดตามท่านถูกต้องไหม นี่การสร้างผู้ติดตามทำไงล่ะ สำคัญคือหนึ่งท่านก็ต้องสร้างว่าท่านคืออะไรโปรไฟล์ท่านอะไรไบโอท่านมีประวัติอะไรเนี่ย เพื่อจะเป็นตัวนี่เป็นหน้าตาเป็นหน้าร้านท่านว่าท่านคืออะไรตัวตนท่านคือแสดงตัวนี้เนาะ โอเคเข้าใจนี้เพื่อจะดูเพื่อจะสร้างคนที่ติดตามผู้ติดตามสำคัญ เดี๋ยวนี้ TikTok เขาบอกว่า มาเดี๋ยวนี้นะฮะ การปรับเรื่องของ มีเดียเปลี่ยนละ เมื่อก่อนคือการสร้างผู้ติดตาม เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร สามารถประสบความสำเร็จ คือสร้างธุรกิจได้เร็วนะเดี๋ยวนี้ทาง TikTok เข้าให้เรื่องของ Content is the king ก็หมายความว่า Content จะมาสำคัญกว่าผู้ติดตามแล้ว เพราะฉะนั้น ในเรื่อง TikTok เขาจะมุ่งไปที่คอนเทนต์แล้วนะท่านตอนนี้ออกข่าวมาแล้วนะ เขาจะผู้ติดตามจะมากเท่าไหร่ไม่สำคัญ ไม่เผลอๆอาจจะมีไม่มีประโยชน์ด้วยซ้ำไป เขาจะดูที่คอนเทนต์ คอนเทนต์มันคล้ายเหมือนกับทางของทาง YouTube หรือทาง Google เห็นไหมฮะเขาจะเน้นที่คอนเทนต์คือเน้นที่เนื้อหา เพราะนั้น TikTok จะเริ่มเข้ามาสู่ในเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการมีคอนเทนต์ถ้าคอนเทนต์ดี เขาจะไม่สนใจจะมีผู้ ติดตามหรือไม่มีติดตามถึงแม้ท่านไม่มีผู้ติดตาม แต่คอนเทนต์ท่านเจ๋งนะ TikTok ก็จะนำส่ง จำไว้นะฮะ เดี๋ยวนี้มันจะแข่งขันเรื่อง content is the king แล้วเดี๋ยวนี้ ถึงแม้ท่านจะไม่มีผู้ติดตามมากพอหรือแอปจะไม่มีก็ตาม TikTok ก็จะนำส่งถ้าคอนเทนต์ท่านเจ๋ง นี่คือออกมาแล้วนะฮะข่าวนี้ออกมาแล้วล่าสุด เพราะว่าไงครับ ตอนนี้เขาจะแข่งขันเรื่องคอนเทนต์ สำคัญมากคอนเทนต์นะนี่กลับไปเช็คข่าวใหม่นะเพราะว่ามาจริงๆ เพราะว่า TikTok ก็ต้องการครองพื้นที่ เพราะว่าไงใครที่มาเสพ TikTok แล้ว ต้องเห็น TikTok มีค่ามีคุณค่า มีคุณค่าอย่างที่ผ่านๆมา คือ TikTok จะปรับโฉมใหม่ นะฮะนี่ข่าวมาล่าสุดแล้ว The content is the king แล้วไม่ใช่ผู้ติดตามซะแล้วนะ มีการแข่งขันแบบนี้งั้นท่านที่ไม่ต้องกังวลว่าผู้ติดตามน้อย ไม่ต้องกังวลแล้วตอนนี้ให้ท่านทำคอนเทนต์ให้เจ๋งๆ ให้แบบมืออาชีพ TikTok เขาจะนำส่ง เพราะนั้นเขาจะ เมื่อก่อนคือการนำส่งของคลิปเขาทำยังไงเหรอต้องส่งกับผู้ติดตามก่อนใช่ไหมแล้วไปที่หน้าฟีดตอนนี้คือได้ทั้งผู้ติดตามและหน้าฟีดพร้อมกันใช่ไหมฮะแล้วมันถึงจะเกิดไวรัลตอนนี้ไม่สนใจแล้ว ไวรัลไม่ไวรัลแล้วแต่ขอให้คลิปของท่านคอนเทนต์ของท่านเจ๋งมีคุณภาพเขาจะนำส่งเลยนะอันนี้ TikTok เขาจะปรับเป็นออกกระที่ใหม่แล้วนะเพราะนั้นท่านที่อยู่ในห้องหรือนอกห้อง ท่านต้องตั้ง mindset ใหม่ ผลิตคอนเทนต์มาแบบมีคุณภาพเจ๋งๆทำคลิปมาเจ๋งๆนะแล้วท่านจะ TikTok เขาจะนำส่งนะตอนนี้มาแล้วฮะนะโอเค แล้วข้อหนึ่งการทำได้ท่านก็จะมีผู้ติดตามมีเรื่องของ follower มาเยอะขึ้น ขอให้ คอนเทนต์ท่านเจ๋งนะตั้งแต่วันนี้ไป ข้อหนึ่ง ธุรกิจการทำเป็นทีมท่านก็จะง่ายขึ้น ผู้ติดตามก็จะง่ายขึ้น จะมาให้ท่านขึ้นสองมาข้อสองเรื่องของ ธุรกิจจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อไรต้องมีผู้นำท่านต้องเป็นผู้นำก่อน ณวันนี้ท่านต้องเป็นผู้นำในการสร้างคอนเทนต์ให้ได้ก่อน เพื่อจะมีไง เพื่อจะมีคนที่ตามท่านมา ถูกต้อง สำคัญมากนะฮะ แล้วผู้ติดตามท่านก็จะมีแต่มีคุณภาพ เมื่อท่านนำถ้าท่านนำไม่ท่านทำคอนเทนต์มาแบบไม่มีคุณภาพปั๊บผู้ติดตามของท่าน ก็จะได้แบบท่านที่ต้องการ แล้วมันจะไม่มีผลต่อให้ธุรกิจท่านเติบโต นะครับ นะข้อ2สำคัญนะ นำให้เขาดูเป็นให้เขาเห็น เย็นให้เขาสัมผัสสำคัญนั่นเลยนะแนะให้เขาทำได้ แต่ต้องนำให้เขาดู เป็นให้เขาเห็น เย็นให้เขาสัมผัสสำคัญนะข้อ4 step นี้ท่าน ให้ จะสอนหรือจะแล้วแต่กับองค์กรท่าน ท่านต้องเป็นให้เขาเห็นก่อน ก่อนที่ท่านจะให้เขา ทำตามที่ท่านบอกนะสำคัญข้อ2นะถึงท่านจะเป็นผู้นำเนาะ